ก็ต้องกราบสวัสดีนะเพื่อนๆทางช่องคอยชาแนลนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมีแบงค์นะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่9นะครับเป็นแบงค์50 บาทนะครับ ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็จะมานำเสนอข้อมูลกับเพื่อนๆ FC นั่นเองนะครับ รวมทั้งนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของราคาของแบงค์50 บาทแบบนี้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่มีแบงค์แบบนี้นะครับดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบด้วยนะครับผม ก็นะครับแบงค์นี้นะครับก็จะเป็นแบงค์50นะครับที่ ไม่ได้มีการผลิตแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับเพราะว่านะครับเนื่องจาก เป็นช่วงสมัยของรัชกาลที่10แล้วนะครับทำให้แบงค์ที่เป็นในสมัยรัชกาลที่9นะครับ ถูกยกเลิกการผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความต้องการในตลาดนักสะสมนะครับณตอนนี้นะครับก็ ราคาสภาพใหม่ๆที่สวยนะครับไม่เกิน100 บาทนั่นเองนะครับสำหรับแบงค์ที่ปกติไม่ต้องมีเลขหมวดอะไรเป็นพิเศษนะครับ แค่เป็นแบงค์50 บาทแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะมาพูดถึงรายละเอียดในส่วนของด้านหลังกันทีหลังนะครับ ก็นะครับถ้าดูพลิกหน้าพลิกหลังดูแล้วว่าเป็นแบงค์50แบบที่ผมนำมารีวิวนะครับ ราคาณตอนนี้นะต้องแจ้งกับเพื่อนๆนะครับว่ายัง ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าแบงค์นะครับ พวกแบงค์50แบงค์100แบงค์20นะครับต่างๆนะครับเขาก็จะมีการผลิตทีนึงเนี่ย เรียกได้ว่านะครับ ไม่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูรายละเอียดกันนะครับในส่วนของแบงค์ก็จะมีทั้ง นะครับเลขหมวดนะครับตรงนี้ เลขหมวด ทั้งบนทั้งล่างนะครับสังเกตดูนะครับ ไอ้ที่เป็นตัวอักษรสีแดงเนี่ยเขาจะเรียกกันเลขว่าเลขหมวดนะครับ ก็ชนิดราคา50 บาทนะครับแล้วก็จะมีพวกลายเซ็นพวก รัฐมนตรีการคลังนะครับแล้วก็ ต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบลายเซ็น ที่เขาเล่นกันก็จะมีทั้งลายเซ็นหายากด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องไปศึกษากันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยว นะครับเพื่อน FC ท่านใดที่ สนใจที่จะขายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ FC ท่านใดที่มีนะครับสภาพสวยๆนะครับเยอะๆเลย นะครับเดี๋ยวต้องติดต่อกันทีนี้นะครับเรามาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่9นะครับที่พระองค์นะครับยังทรงอยู่ในช่วงวัยพระเยาว์นั่นเองหรือจะเรียกกันว่าแบงค์50 บาทพระเยาว์ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น แต่ถ้าเรียกแบบนี้นะมันก็จะไปซ้ำกับแบงค์20พระเยาว์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็จะมีวิธีเรียกแบงค์ที่มีลักษณะเหมือนกัน ด้วยนะครับ ข้อความที่อยู่ด้านหลังนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคร่าวๆครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลวดลายนะครับของแบงค์นะครับธนบัตร ใบละ 50 บาท ก็จะมีข้อความว่าด้วยนะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบงค์ที่เรียกว่าแบงค์ด้วยสำนึกนั่นเองนะครับ ตามนั้นเลยตามชื่อเลยนะครับ แบงค์50 บาทนะครับด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แล้วก็จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็วันที่นะครับวันที่ 5 ธันวาคมปี 2470 นะครับถึง 10 ตุลาคมนะปี 2559 นั่นเอง ใครที่มีแบงค์นี้สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ ติดต่อทางช่องคอยชาแนลมานะครับ ติดต่อยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับช่องทางการติดต่อของเพื่อนๆ FC นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ Facebook ไลน์แอดของเพื่อนๆ FC ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีสภาพที่สวยนะครับขั้นต่ำจะขอ 10 ใบขึ้นไปนะครับ10 ใบขึ้นไป หรือจะมีแบบเป็นแหนบหรือมี100ใบเราก็รับให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ